สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวไข่ไดโนเสาร์นะคะ อันนี้ไข่ไดโนเสาร์ใบละสิบบาท เราจะดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้าง ขอแกะก่อน อ้าวยูนิ อ้าวยูนิแกะเลย แกะได้ไหมเอาแกะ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 พลาสติกออกก่อน แกะพลาสติกออก
เขาไม่ชวนเลย ไม่ทำตีนเลยนะ ไปสิดูว่าอะไรเนี่ย
เราจะมาแกะดูข้างในกันนะคะว่ามีอะไร อยู่เนี่ยจะแกะสีไหนก่อน สีเหลือง มาเอามาหนึ่งอันนะแม่แกะให้ อันหนึ่งไข่ก่อนนะคะ สีส้มออกมาแล้ว เป็นอะไรบ้างไหนแม่ดูสิ มี มีฟันยาง แล้วก็อะไรเนี่ย คืออะไรอ่ะ ไม่ป๊อแปะเหรอ อันนี้เป็นที่ใส่นิ้วใส่เล็บแบบนี้ นี่แบบนี้ อ่ะ ต่อไป เก็บเก็บไว้ เก็บไว้ ต่อไป สีเหลือง บีบบีบ บีบได้ไหม มาแม่แกะให้ อ่ะ นะ สีเหลืองออกมาแล้วเหมือนกันเลย โอ้ อันนี้มีกำไลด้วย เนี่ย สีเขียว กำไลไหนใส่คอ ใส่คอไดโนเสาร์ไว้ คล้องคอไดโนเสาร์ไว้ ได้ปะ ได้ปะ อย่างนี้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  ปึ๊บ ใส่ทางนี้ทางนี้ทางนี้ ใส่ทางนี้ ใส่ทางนี้ นี่ ต่อไปดูนี้ โอ้ อะไรอ่ะ กินได้ไหมเนี่ย คงไม่ใช่สลามมั้ง ปีโป้เหรอ <laughs> สมราคามากอันละสิบบาท อันนี้ได้กำไรมาสามอัน อันนี้อะไรแม่ไม่รู้นะ เม็ดป๊อปแปะหรือเปล่า ต้องรอถามพี่เซน อะไรอ่ะ อ่ะเม็ดป๊อปแปะ อ่ะเหมือนกัน อ่ะเหมือนกันเลย ใช่เหมือนกันเลย มันคืออะไรไหนแม่ขอดูหน่อยแม่ แม่ขอดูหน่อยได้มากี่ซอง ได้มาหกซอง เอ๊ะมันคืออะไรอ่ะ แกะไหน อันนั้นน่าจะเป็นเยลลี่เดี๋ยวลองชิม โอเคค่ะ วันนี้ ก็ขอลาไปก่อนนะคะ อันนี้เป็นคลิปรีวิวไข่ไดโนเสาร์ราคาสิบบาท ของก็ประมาณนี้ค่ะ ได้กำไรมาสามอัน แล้วก็มีลิปปลอม แล้วก็มีฟันยางฟันปลอมที่เป็นเขี้ยวได้กำไรแต่อันนี้ยังไม่ไม่แน่ใจว่ามันคืออะไร น่าจะเป็นเม็ดปอแปะแต่แต่ขอต้องลองลองแกะดู โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายก่อนอยู่นี่ บ๊ายบาย